สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Sandy Wish ค่ะ เค้กมินิมอลแล้วก็เบเกอรี่โฮมเมดค่ะอยู่หลังราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะ จุดเริ่มต้นเหรออาจจะเป็นหลังจากที่ เราลาออกจากงานที่กรุงเทพแล้วก็ย้ายมาอยู่กับแฟนที่พักหนึ่งแล้วทีนี้เราก็ว่างพอเราว่างทีนี้เราก็เลยเหมือนมีเวลาแล้วก็เลยไปเยี่ยมอาจารย์ท่านหนึ่งที่ เขาเกษียณแล้วเป็นอาจารย์ตอนที่สอนมัธยมเรา ก็เลยไปเยี่ยมท่านแล้วท่านอะเปิดคาเฟ่ทำเบเกอรี่เองเหมือนกันอะไรเงี้ยไปคุยกับเขาแล้วเขาก็เหมือนชวนว่าเอ้ย ว่างๆใช่ไหมมาเรียนทำเบเกอรี่กับอาจารย์ไหมอะไรอย่างนี้เราก็เลยได้ไปเรียนทำเบเกอรี่กับเขา ทำขนมมาก็ประมาณ2 ปีปีนี้2 ปีพอดีเลยแล้วก็อย่างที่เล่าไปตรงตอนแรกก็คือเรียนกับอาจารย์ท่านเนี่ยแหละค่ะที่เดียวเลยแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนกับคอร์สเรียนอื่นหรือว่า ตามพวกโรงเรียนเรียนทำเบเกอรี่อะไรอย่างนี้ไม่ได้ไปเลยที่เหลือก็คือเหมือนเราเรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลย ในร้านนะคะตอนนี้หลักๆเลยก็คือจะเป็นเค้กวันเกิดนะคะมีเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มตอนนี้นะคะที่ว่าทำแบบว่าหลักๆเลยจะมีแค่2ตัวนี้เพราะว่าแม่ค้าทำคนเดียวแล้วก็เมนูอื่นเนี่ยเอา manage ไม่ทันเค้กเราก็จะเป็นเค้กที่เป็นเนื้อชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆนะคะไส้เนี่ยเราก็จะทำเองทุกตัวเลย ลูกค้าส่งแบบไหนมาก็ทำให้ได้หมดเลยค่ะ จุดเด่นน่าจะเป็นเรื่องของรสชาติหนึ่งเลยก็คือรสชาตินะคะ เค้กเราจะหวานน้อยแล้วก็นุ่มอะไรเงี้ยค่ะครีมที่ร้านเราจะใช้ก็จะเป็นวิปครีมครีมนมมันจะไม่เลี่ยนนะคะลูกค้าที่เขาไม่ชอบทานเค้กที่รสชาติแบบเนยๆหน่อยก็อาจจะชอบร้านเราแล้วก็ไส้ทุกตัวไม่ใช่ไส้สำเร็จรูปไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยเราทำเองทุกขั้นตอนแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความสวยงามตรงนี้เราจะเน้นด้วยเพราะว่าเราทำตามบีฟจะไม่ค่อยหลุดบีฟลูกค้า ในอนาคตใช่ไหมเราก็อาจจะมี เมนูที่เยอะขึ้นพยายามจะ handle ลูกค้าให้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เราก็อาจจะมีการระบบสะสมแต้มอันนี้คิดไว้นะถ้าลูกค้าแบบ ตอนนี้เรามีลูกค้าประจำแบบค่อนข้างเยอะเราก็เลยอยากจะมีแบบว่า อะไรที่เป็นเหมือนแบบว่าพอเขาสะสมแต้มเขาก็จะกลับมา อยากจะบอกเลยเหรอก็คือต้องอดทน งานเบเกอรี่คืองานที่อดทนตอนแรกบางคนอาจจะคิดว่ามันเหมือนงานเบาๆแต่ความจริงคือข้อแรกเลยเราต้องรับมือ ทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวให้ได้ก่อนเราถึงจะไปแบบว่าแจกงานให้คนอื่นถ้าสมมติว่าบางคนอย่างไม่มีลูกมืออย่างเงี้ยค่ะอย่างมุกเนี่ยทำเองไม่มีลูกมือเลยเราทำเองทุกขั้นตอนเราก็วางแผนดีๆ ประมาณนี้ หลักๆเลยคือต้องอดทนและทำไปเรื่อยๆทำอย่างเดียวเลย ห้ามหยุด <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ฝากร้านเหรอก็ถ้าน้องๆพิบูลสั่งเยอะอยู่เหมือนกันนะก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะฝากเพิ่มเติมนะคะที่สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ สอบถามได้เค้กเราเริ่มตั้งแต่ไซส์เล็กๆเลยครึ่งปอนด์1ปอนด์2ปอนด์ แบบ2ชั้นก็มีทรงแบบอื่นก็มีหัวใจสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะมีหมดอยากได้ reference แบบไหนเค้กประมาณไหนสีอะไรเราทำให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนี้ดีกว่าเราจะไม่บอกว่าเป๊ะนะมันเป๊ะไม่ได้อะแต่ก็คือเราจะทำให้ลูกค้าแบบเสียใจน้อยที่สุดละกันนะคะฝากด้วยนะคะร้าน Sandy Wit นะคะอยู่หลังราชภัฏเทพสตรีมีบริการส่งด้วยใกล้ๆส่งฟรีนะแล้วก็ราคาไม่แพงขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ